ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ EP แรกว่าเดี๋ยว EP นี้เจนจะมาบอกว่าตอนที่เจนอยู่เกาหลีอ่ะเขา train กันยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเจนจะแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็เม้าท์ไปด้วยเพราะว่าจะได้ไม่เบื่อกัน เจนจะใช้โทนเนอร์ของ Huxley ก่อนนะคะ ในการเช็ดทำความสะอาด แล้วก็หลังจากเช็ดโทนเนอร์เสร็จเจนก็จะใช้โลชั่นของลาแมตัวนี้ แล้วก็ต่อด้วย Essence ของ History of Who แล้วก็ลงลิปมัน ก็ต่อไปเดี๋ยวลงกันแดดตัวเดิม Dr. Jart โอเค เตรียมผิวเรียบร้อย ที่จริงลุควันนี้ก็คือยังคิดไม่ออกว่าจะแต่งยังไงดี เดี๋ยวก็แต่งไปเรื่อยๆ แล้วก็เม้าท์ไปเรื่อยๆเลยละกัน รองพื้นของ Explore ตัวนี้เป็นรุ่น Glow ฟองน้ำไข่ของ Miming นี่เป็นการใช้ฟองน้ำไข่ครั้งแรกของเจนเลย ใช้ไม่เป็น อุ้ยใช้ครั้งแรกอะทำไมเป็นเงี้ย เยอะเกินหรอ หรือเขาต้องแต้มบนหน้า คือที่เกาหลีอะเขาแบบขึ้นชื่อเรื่องการ train ที่โหดมาก เพราะเขาจะจริงจังมาก ใช้เวลาแค่ 2 เดือนในการ train กับเครื่องบิน 6 ประเภท 6 ประเภทอะที่เจนจะต้อง train ก็คือมีทั้ง Airbus แล้วก็ Boeing Airbus เนี่ยก็จะมีหลายรุ่น Boeing ก็มีหลายรุ่นใช่ปะแล้วต้อง train ไปแบบพร้อมๆกันทั้ง Airbus ทั้ง Boeing ซึ่ง Airbus เขาก็จะแบบข้างในเครื่องอ่ะเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ Boeing ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเราจะต้องจำทั้งหมดโดยที่เราไม่เคยรู้เรื่องอะไรมาก่อนเกี่ยวกับเครื่องบิน คือเครื่องที่เจน train อ่ะมันจะมี Airbus 320 321 Boeing ก็จะมี 737 747 767 777 ตอนท้ายๆอ่ะก็จะมี Airbus 380 มาแต่อันนั้นเป็นหลังจากที่แบบทำงานได้แบบ ประมาณนึงแล้ว คือซึ่งมันยากมากทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาไทยด้วย แล้วก็มันมีศัพท์เฉพาะของมันด้วย มันงงไปหมด คือทุกคนจะต้องมีแบบ manual เล่มใหญ่ๆหนาๆแบบอันนี้คือต้องจำทั้งเล่มมันนะพอใช้ฟองน้ำไข่แล้วมันก็แบบบางดีเนาะ มันเทหนักมาก ออกจากโรงแรมอะตอนเช้า ตี 5ที่เราตื่นขึ้นมาใช่ไหม แล้วกลับอีกทีอะ5 โมงเย็นเป็นแบบนี้ทุกวัน คือแบบทุกคนมันเหนื่อยมาก แล้วคือในแต่ละวันในทั้งวันนั้นนะคือเรียนทั้งวัน ทั้งวันเหมือนเราเรียนที่โรงเรียนอะแต่แบบหนักหนาสาหัสกว่าเราเรียนที่โรงเรียนอะในแต่ละวันก็จะมีแบบตารางเรียนเหมือนตอนที่เราอยู่โรงเรียนเลย คือแบบวันนี้เรียนวิชานี้นี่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 เป็นแบบชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงอย่างเงี้ย เราก็แบบนั่งฟังไปเรื่อยๆ แล้วระหว่างนั่งฟังอะคือแบบทุกคนห้ามหลับอะเดี๋ยวจะมาเมาส์ต่อว่าการห้ามหลับเขาเป็นยังไง คอนซีลเลอร์ใช้ Q Cover ของ Clio นะคะที่บอกว่าห้ามหลับอ่ะเขาว่าเขาจะจับได้ เพราะว่าในห้องเรียนอ่ะจะมีกล้องวงจรปิดในห้องเรียน คือทุกคนก็เชื่อตอนนั้นอ่ะ คือเอาจริงๆไม่รู้เหมือนกันว่าเขาว่านั่งดูอยู่หรือเปล่า แต่ว่าทุกคนก็เชื่อแล้วก็ไม่มีใครหลับ แม้แต่การหาวอ่ะ อุ้ยมันจะแห้งแล้วปะ แล้วครูเขาก็สอนว่าเวลาง่วงอ่ะห้ามหาวให้เห็น คือจะต้องแบบทุกคนจะต้องแบบหาวแล้วเก็บไว้ข้างใน คือแบบห้ามแบบ <gasps> อย่างนี้ไม่ได้ คือต้องแบบ กั้นไว้ไม่ให้เห็นว่าหาว <laughs> จริงๆนะครูเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ คือเขาห้ามหาวให้ครูเห็นน่ะ คือต้องแบบต้องอั้นเอาไว้เก็บไว้ข้างในอ่ะ มันยากมากเลยนะเว้ย แล้วก็น้ำตาไหลน้ำตาไหลอ่ะ ตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็เชื่อ เพราะว่าเรากลัวมาก เพราะว่าครูเขาดุมากจริงๆตอนที่เขาสอนอะแล้วก็ลงแป้งนิดนึง อีกลิปตัวเดิม มันจะแบ่งเป็น2 part จะมี part safety กับ part service ซึ่งของที่เนี่ย part safety เขาก็โหดหิน part service เขาก็โหดหินเหมือนกัน ใช่ว่าจะ chill เพราะว่าเขามีแบบ detail เยอะมาก เจนจะพูดถึง part ของ safety ก่อนว่ามันโหดหินขนาดไหน อะไรต่างๆที่แบบเกี่ยวกับการช่วยชีวิตอะเราต้องจำให้ได้ทั้งหมดว่าทุกอย่างนั้นอะใช้ยังไง อย่างพวกถังดับเพลิงอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบหลายประเภทของถังดับเพลิง ของ Airbus ก็จะเป็นแบบอีกประเภทหนึ่งอีกรุ่นหนึ่ง ของ Boeing ก็อาจจะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งอาจจะแบบไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องจำทุกอย่างให้ได้ part ตา ทุกคนอาจจะงงๆหน่อยว่ามันสลับไปสลับมา ก็อย่างนี้แหละนะ part ตาใช้ Etude palette นี้ Caffeine Holic แล้วเวลาสอบอ่ะ เขาก็จะเรียกเข้าไปทีละคน แล้วก็ในห้องสอบอ่ะจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่บนเครื่อง แล้วเขาก็จะถามเราไล่ไปทีละอันละอันละอัน อันนี้คือ part ที่ยากที่สุด เครียดที่สุด จำเยอะที่สุด เพราะว่าทุกคนเราไม่เคยจับอุปกรณ์อะไรพวกนี้มาก่อนเลยในชีวิต เราไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต แล้วเราต้องแบบท่องทุกอย่างภายในแบบ2เดือน ซึ่ง2เดือนนั้นอะเรียนหลายอย่างมากเลยนะ ไม่ได้เรียนแค่อย่างนี้อย่างเดียว คือแบบเรียนทุกอย่างอะแล้วคือเราต้องจำทุกอย่าง คือแบบสมองจะระเบิดอะคือต่อคนอะใช้เวลาอยู่ในห้องนั้นอะน่าจะมีประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะเครียดมาก แล้วทุกคนแบบก่อนที่จะเข้าไปทุกคนก็แบบนั่งท่องเป็นบ้าเป็นบอ คือมันเครียดมากเลยนะ แต่ก็แบบอ้วนมาก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เวลาทุกพักอะทุกคนจะต้องกินกาแฟ คือเขาว่าจะมีตะกร้ากาแฟกับตะกร้าขนม ซึ่งตะกร้าขนมอะสมัยก่อนอะที่ขนมที่เขาฮิตที่สุดคือช็อกโกพาย ทุกคนแบบน่าจะเคยเห็นอะของเกาหลีอะที่เป็นซองสีแดงแล้วก็เป็นแบบช็อกโกแลตแล้วก็เป็นแบบดึงๆแล้วก็มีครีมข้างใน อันนั้นคือเป็นแบบสิ่งที่ช่วยชีวิตในการเติมพลังชีวิตมาก คือในแต่ละวันอะทุกคนกินแบบหลายชิ้นมากอะต้องอ้วนเพราะว่ามันแบบไม่ไหวแล้ว คือมันง่วงนอนมาก กาแฟนี่กินวันหนึ่งแบบหลายแก้วมาก จากเจนอะคนที่กินกาแฟไม่เป็นอะหลังจากไป train ปุ๊บอะกินเป็นเลย เพราะว่ามันต้องกิน ไม่กินไม่ได้จริงๆ คืออยู่ไม่ได้อะทั้งวันอะ แล้วเวลาไป train อะเหมือนไปโรงเรียนเลยทุกคนมันจะเหมือนแบบว่าจะต้องวันหนึ่งอะมีหัวหน้าห้อง คือหัวหน้าห้องอะมันจะแบบ rotate เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆในแต่ละวัน หัวหน้าห้องก็จะต้องคอยแบบไปเอาขนมไปเอากาแฟมาเติมไว้ในห้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบคอยแบบเช็คชื่อเพื่อน แต่ในระหว่างช่วงแรกๆอะมันก็ไม่ได้เครียดมากนึกออกปะช่วงแรกๆเขาก็จะเป็นแบบอารมณ์ว่า ให้คนใน batch เดียวกันเพื่อนๆใน batch อะไรเงี้ยทำความรู้จักกันก่อน มันมีไปเข้าค่ายด้วยนะ2วัน1คืนเหมือนแบบออกไป outing กับเพื่อนอะให้มีความแบบสนิทสนมกันมากขึ้นนะแต่ตอนนั้นมันก็สนุกมากเข้าค่ายแบบเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเรารักเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยได้แบบใช้ชีวิตแบบยากลำบากร่วมกันมันก็เลยแบบอิน ตอนเราไปช่วงแรกๆพอไปถึงอะเขาก็จะสอนก่อนว่าเวลาเราเจอใครในออฟฟิศอะทำแบบ เนี้ย ในเกาหลีอะ แล้ววิธีการโค้งของเขาอะหลังต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมเวลาโค้งต้องแบบตรงแบบเนี้ยองศาต้องได้แบบเนี้ยทุกคนคือมันแบบต้องเป๊ะแบบนี้เลยนะเวลาเจอแบบซัมเบนิมหรือว่าเจอแบบ trainee ที่อยู่ในออฟฟิศเดียวกันไม่ว่าจะเจอใครในออฟฟิศอะเราจะต้องทำความเคารพแบบนี้ทุกคนคือทุกคนเนื้อเรื่องมันอาจจะกระโดดไปกระโดดมาแล้วแต่ที่เจนนึกได้นะเพราะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นมานานมากแล้วคือแบบบางทีมันก็เลือนลางแล้วก็ลืมไปบ้างอะไรเงี้ย อายแชโดว์เสร็จแล้วต่อไปเจนจะใช้เจลอายไลเนอร์ของ Lily by Red อันนี้สีน้ำตาลเข้ม แล้ว part ที่ยากอีก part หนึ่งก็คือตอนที่เราต้องฝึกแบบ evacuate อะเหมือนอพยพคนออกจากเครื่องบินอะคือทุกอย่างมันจะต้องทำแบบเหมือนจริงมากๆ เขาก็จะมี mock up เครื่องบินใช่ป่ะ กระโดดสไลด์ลงมา แล้วคือตอนที่กระโดดสไลด์อะก็มีความตื่นเต้นเพราะว่านี่มันเป็นการกระโดดครั้งแรกของเรานึกออกปะสไลด์อะมันสูงมาก คือ ถ้าใครไม่เคยไปแบบสัมผัสจริงๆอะคือจะไม่รู้เลยว่ามันสูง พอเราไปยืนอยู่ตรงนั้นอะเฮ้ยมันน่ากลัวเหมือนกันนะ แต่แบบเราต้องทำให้ได้ เพราะว่าเราต้องแบบอพยพคนอื่นให้ได้ เราต้องช่วยชีวิตคนอื่น เพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมอันนี้จะเป็นการฝึกซ้อมที่โหดมากๆ ก็สิ่งที่ยากอีกอันนี้ก็คือ การตะโกน evacuate เราต้องตะโกนเป็นภาษาเกาหลีด้วย แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วย คือภาษาเกาหลีเป็นอะไรที่ยากมาก ทุกคนต้องท่องให้ได้เป็นภาษาเกาหลีในการตะโกนอพยพคน คือ อันเนี้ยโหดมาก คือโชคดีที่มีเพื่อนอะแบบเขาเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหม เขาก็จะคอยสอนเพื่อนๆอะไรเงี้ย คอยติวกันว่า เฮ้ยมันพูดว่าอะไรยังไง คือบางทีเราฟังครูพูดอะเพราะว่าครูเขาเป็นเจ้าของภาษา เราจะฟังไม่ค่อยออกใช่ไหม เขาก็จะมีสำเนียงของเขาอะไรเงี้ย แล้วก็แบบต้องตะโกนเสียงดัง แล้วที่ยากก็คือตอนตะโกนอะคือ ครูเขาจะมีเครื่องวัดเดซิเบล ทุกคนจะต้องตะโกนเสียงดังให้แบบเกินเดซิเบลที่เขากำหนด คือแบบ อันนี้คือตะโกนแบบสุดเสียงอะมันต้องดังมากๆ เครื่องเราลำใหญ่ใช่ไหม เราจะต้องตะโกนตั้งแต่ข้างหลังให้ได้ยินไปถึงข้างหน้าเครื่องอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีเครื่องวัดเดซิเบลว่าแบบมันดังพอหรือยัง มันมีอยู่วันหนึ่งอะที่แบบเราจะต้องไปติวหนังสือกับเพื่อนใช่ปะคือทุกวันคือการติวหนังสือแบบเพื่อนก็จะแบบไปติวกันที่คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเปลี่ยนบรรยากาศ อยู่ๆอ่านหนังสืออยู่อะร้องไห้แล้วเพื่อนก็ถามว่าร้องไห้ทำไม เพราะว่ามันเครียดมากอะคือมันอ่านแล้วมันจำไม่ได้แล้วมันไม่เข้าใจอะมันไม่เข้าใจอะไรเลยอะเหมือนอ่านไปอย่างนั้นอะแล้วหลังจากนั้นมาก็กินขนมแล้วก็หายคิ้วอันนี้เพิ่งแกะมาใหม่เลย Nature Republic Soft Brow คือที่จริงอะซื้อเครื่องสำอางมาจากเกาหลีเยอะมากแล้วก็ยังไม่ได้แกะใช้ เราหยุดเนี่ยไม่ค่อยได้แต่งหน้า แล้วก็ part ที่ยากอีก part หนึ่งก็คือ first aid เนี่ย อันที่ยากก็คือ CPR มันก็จะมีสอบเหมือนกัน เขาก็จะมีหุ่นฝังเครื่องวัดไว้ว่าไอเวลาที่เราปั๊มอ่ะมันลึกพอหรือยัง แล้วก็เวลาที่เราเป่าปากอ่ะมันเข้าปอดไปจริง ๆ หรือเปล่า ไม่สามารถแบบว่าผิดได้เลย คือมันต้องถูกแบบ 98-100%อ่ะ คือมันห้ามผิด แล้วเวลาปั๊มอ่ะ ก็จะต้องปั๊มแบบว่า 30 เป่า 2 ใช่ไหม แล้วก็ทำอย่างเงี้ยวน 5 ครั้ง ก็คือมือด้านหลังมือที่เวลาเราปั๊มแบบนี้ใช่ป่ะคือมือตรงเนี้ยม่วงเขียวทุกคน เพราะว่ามันปั๊มแบบหลายรอบมาก แล้วมันจะต้องมีการแบบซ้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ช้ำอยู่แล้ว แล้วพอยิ่งไปสอบอะเราเต็มที่ไง ช้ำแบบม่วงเลยอะ อันนี้แค่ part safety นะ ยังไม่ไปถึง part service part service นี่ก็ยากเหมือนกัน ร้องห่มร้องไห้กันมาแล้วเหมือนกัน คือก็รู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าเขา train อะไรกันยังไง แต่ก็คิดว่าคงหนักหนาสาหัสเหมือนกันนั่นแหละแต่ทุกคนก็ผ่านมันมาได้ เจนลืมอ่ะ เจนว่าจะใช้ครีม blush ของ Nature Republic Part service เดี๋ยวเอาไว้ EP ต่อไปแล้วกันนะ ช่วงที่เป็นวันพักอ่ะ เราก็จะต้องมีการแบบผ่อนคลาย ไปคาเฟ่บ้าง ไปเดินเล่นบ้าง ปิ้งย่าง แล้วก็ไปเดินฮงแดอ๋อ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่จะพาไป Lotte World ใช่ ที่มีเครื่องเล่นอ่ะ แล้วเขาก็พาเราไปเล่นแบบพักผ่อน วันนั้นก็สนุกมากเลยอ่ะ ทุกคนใกล้เสร็จแล้ว เรื่องราวของการ train safety ที่จริงอ่ะมันมีรายละเอียดอีกเยอะเลย แต่แบบ จำไม่ค่อยได้แล้ว ก็จะจำได้เฉพาะอันที่มันแบบว่าเข้มข้น ขอไลท์ดังก่อน เหมือนเขาก็เหมือนฝึกเราด้วยแหละว่าให้เราอะทนต่อความแบบแรงกดดันอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบ บางทีเราต้องไปเจอสถานการณ์อะไรที่มันแบบกดดันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบทำได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะ เหมือนถ้าเราผ่านไอ้ตรงนี้ไม่ได้อะคือมันแบบ อะไรก็ผ่านได้อะ คือเจนรู้สึกว่าพอเจนได้ไปฝึกอะไรแบบเนี้ย มันทำให้เราแบบโตขึ้นมาก คือแบบว่า จากที่เราเด็กๆใช่ไหม รู้สึกแบบอะไรก็ ทนไม่ได้อะไรเงี้ย พอไปเจออะไรเงี้ย คือแบบ เราก็ทนได้มากขึ้น คือได้โตแบบก้าวกระโดดเลยหลังจากที่ไป train อะทาปาก ทาอันนี้ดีกว่า อันนี้ for you to ซื้อมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ไม่ค่อยได้ใช้เลย ใช้สักหน่อย W32 แล้วก็ที่จริงแล้วอ่ะ คุณครูเขาอ่ะดุเพื่อให้เราแบบว่าทำได้ แล้วพอหลังจากที่เรา train จบอ่ะครูเขาก็เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง เหมือนแบบว่าใจดี คือแบบเป็นอีกคนหนึ่งเลยอะ เวลาใครขึ้นเครื่องบินก็คือสบายใจได้ว่าลูกเรือสามารถช่วยชีวิตทุกคนในยามที่เกิดเหตุฉุกเฉินได้ เพราะว่าเขาถูกฝึกมาอย่างเข้มข้น แล้วก็ถูกฝึกมาอย่างดีในทุกสายการบิน เพราะฉะนั้นทุกคนมั่นใจได้เวลาขึ้นเครื่องบิน ลูกเรือช่วยพวกคุณได้ค่ะ ปากพอหรือยัง ขอเติมอีกนิดนึง เขาให้แถมมาของแรคาย ตอนแรกเห็นเป็นกอสสีดำๆก็ไม่กล้าใช้ แต่พอทาแล้วว่ามันก็ทำให้ดูแบบเข้มๆขึ้น แล้วก็ทำให้มันวาวขึ้น วันนี้ก็มาเล่าเกี่ยวกับ safety แบบคร่าวๆอะไรที่แบบเรา train กันโหดๆบ้างอะไรอย่างนี้ เดี๋ยว EP ต่อไปเจนจะมาเล่าใน part ของ service บ้าง part ของ service อะก็มีอะไรสนุกๆอะเยอะเหมือนกัน คือมีทั้งสนุกบ้าง มีทั้งเครียดบ้างปะปนกันไป ก็เดี๋ยวมารอฟังใน EP หน้า ส่วน EP นี้ก็เท่านี้ พร้อมกับแต่งหน้าลุคนี้ ลุคอยู่บ้านแต่หน้าไม่เบา ประมาณนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย